โต๊ะคุงมาจากชายแดนแล้วหรือ คืออะไรฮะผมไม่รู้จักครับ ผมย้ำนะครับผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองอะไรทั้งสิ้น ผมไม่ได้เป็น เออแล้วมีอีกอย่างหนึ่งมีคน เอ่อถามว่าใครจ้างให้ผมมาพูด วิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาชนวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยผมตอบนะ ผมตอบนะแล้วจะได้เข้าใจ คนที่จ้างผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับที่เขียนว่าธนาคารพาณิชย์หมายเลขบัญชีนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่คือคนที่จ้างผม คือพี่น้องประชาชนคนไทยใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนรายการที่ผมทำ นี่คือช่องทางในการสนับสนุนกันผมไม่มีคนจ้างคนที่จ้างให้ผมมาด่าให้มึงช่วยด่าคนนี้คนนี้เดี๋ยวมึงเอาไปเลยเดือนละแสนเดือนละล้านไม่มีผมมีแต่คนที่บริจาคเงินไม่ใช่บริจาคเงินสนับสนุน รายการผมเข้ามาเท่านั้นแหละครับทำให้ผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนจ้างให้ผมมาจัดการกับพรรคการเมืองที่มันเลวร้ายเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชน ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่นักการเมืองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกคุณเป็นสมุนพรรคเพื่อไทยคุณเป็นสมุนของพรรคประชาชนแล้วคุณไม่พอใจคุณจะเข้ามาชมหาสวรรค์วิมานอะไร ไปไหนก็ไปนะครับ ไอ้เรื่องดีๆเนี่ยเสือกไม่ไปกันจะมาไปในสิ่งที่มันไม่ชอบกันเนี่ยแล้วมันก็มาโวยวายไอ้นู่นไอ้นี่เพื่ออะไรท่านผู้ชมครับ นะครับ เพื่อไทยด่าเก่งเนาะด่าโดยไม่มีเหตุผลผมประชาชนครับคนไทยรู้ว่าแม้ครอบงำมีแต่กกตที่ไม่รู้ใครก็จ้างนะไม่ได้เราสนับสนุนนะ ผมตอนให้นะตอบให้นะพรรคประชาชนร้อยสิบชาติอุบลอำเภอเขื่องในเลือกประชาธิปัตย์มายี่สิบห้าปีแล้วครับผมชอบพี่โต้งพูดตรงดีรถทหารเรือวิ่งไปช่วยประชาชนเห็นนะ ก็นั่นน่ะสิครับท่านผู้ชมครับ การลงมือทำเนี่ย มันย่อมดีกว่าการใช้ปากพูดแต่เพียงอย่างเดียว แต่ผมเป็นสื่อมวลชนนะครับผมไม่ได้เป็นนักการเมืองผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับนักการเมืองประชาชนที่บริจาคไม่ใช่ประชาชนที่ช่วยสนับสนุนรายการผมนี่แหละที่เป็นนายจ้างผมโดยตรงเพราะฉะนั้นผมต้องอยู่ข้างประชาชน ผมเป็นสื่อมวลชนครับท่านผู้ชมครับผมไม่ใช่สื่อการเมืองผมไม่ใช่พรรคการเมือง ท่านไปเช็คดูนะครับแต่ละช่องทีวีแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับแต่ละฉบับแต่ละฉบับที่เป็นมหาชนจำกัดหรือไม่เป็นก็ตามเนี่ย ใครเป็นเจ้าของ ท่านผู้ชมรู้หมด เขาทำสื่อเหล่านี้มาเพื่อให้ประชาชนได้เห็นได้ดูได้อ่านแล้วก็ได้ฟัง เฉพาะในสิ่งที่เขาต้องการ ผมก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมา เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่าช่องนี้เป็นช่องของประชาชน ซึ่งถ้าประชาชนเป็นเจ้าของช่องนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปเกรงใจใครถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดมีคนมีสปอนเซอร์มาให้ผมแล้วบอกว่าอะไรก็ได้แต่ห้ามพูดถึงคนนี้ห้ามพูดถึงคนนี้ ห้ามพูดถึงคนนี้ถ้าอย่างนี้ผมไม่เรียกว่าเป็นสื่อมวลชน ผมเรียกว่าเป็นสื่อขี้ข้า รับเงินเข้ามาแล้วก็รับจ้างไปด่าคนนู้นไปด่าคนนี้ไปด่าคนนั้นอันนี้ไม่ใช่สื่อมวลชนครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกกระเลวกระลากทั้งหลายที่ถามมาว่า ผมรับเงินใครมาเนี่ยผมตอบได้เลยผมรับเงินจากพี่น้องประชาชนที่ช่วยสนับสนุนรายการผม เท่าไหร่ก็ได้ผมไม่เคยมาอ้างนะครับบอกว่าผมขอคนละร้อยคนละสองร้อยคนละพันคนละหมื่นไม่มีหรอกครับ บางท่านเก้าบาทก็มีผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะผมถือว่าน้ำใจของคนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะมีเท่ากันทุกคน บางคนมีมากบางคนมีน้อยทำไมผมจะเข้าใจไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วนะครับผมทำงานกับประชาชนเพราะฉะนั้นผมไม่สนใจหรอกว่าพรรคการเมืองพรรคไหนใครจะเป็นใครยังไงใครจะมาจ้างผม ไม่มีครับผมบอกได้เลยอย่ากรุณาเอาพฤติกรรมโง่ๆของพรรคการเมืองที่คุณชื่นชอบพรรคการเมืองที่คุณชื่นชมแล้วเที่ยวไปโพธนาว่าคนอื่นจะต้องเป็นอย่างที่พรรคการเมืองที่คุณชื่นชมเนี่ยมันทำกันอยู่ อย่าเลยครับอย่าเปรียบเปรยเลยครับ ถ้าพรรคการเมืองทำดีทำไปเถอะครับไม่มีใครว่า แต่ถ้าเกิดพรรคการเมืองทำเลวเนี่ยผมต่อว่าได้ไหมผมถามท่านผู้ชมหน่อยอะ พรรคการเมืองทำดีผมชื่นชมได้ไหมแล้วพรรคการเมืองที่มันทำเลวผมด่าได้ไหมครับท่านผู้ชมครับหรือผมต่อว่าผมวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมครับท่านผู้ชมครับ เชื่อไหมครับ ไอ้คลิปที่ผมทำสั้นๆเนี่ย ผมตั้งคำถามว่า พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีอย่างไร ฟังนะไอ้เบื้อก นี่คือหัวข้อฟังนะไอ้เบื้อก ผมเข้าไปปุ๊บ พอโพสต์ลงไปปั๊บปรากฏว่ามีคนแชร์กันต่อไป น่าจะถึงล้านแล้วครับท่านผู้ชมครับคลิปนั้น ผมชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีคนชื่นชอบคลิปผมเป็นล้านๆคนท่านผู้ชม มันแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ชมคนดีได้นี่ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องมาด่าคนนู้นด่าคนนี้มาวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ สถานเดียวไม่ใช่ครับ พลเอกประยุทธ์เป็นคนดีผมก็ต้องชมเพราะฉะนั้นผมไม่ผิด และผมก็จะชมต่อชมมันอยู่อย่างนี้แหละครับชมมันทุกวันทุกวันทุกวันทุกเช้าทุกเย็นเลยดูสิไอ้พวกที่เฉลี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะ อยู่ได้ไหม ใจมันจะขาดร้อนๆเลยไหมมันทนไม่ได้ใช่ไหมที่ผมเห็นเชียร์เห็นผมเชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยถามเลยเถอะ นะครับย้ำนะครับ ใครทำดี เราก็ต้องชื่นชม ใครทำชั่ว เราก็ต้องด่ามัน พรรคการเมืองถ้าคุณมี policy หรือว่านโยบายที่ผิดพลาดเราเป็นประชาชนเจ้าของประเทศเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองนั้นๆไอ้นักการเมืองที่แม่งเก่งแต่ปากทั้งหลายเนี่ย ถึงเวลาก็ทำเองไม่ได้ เราในฐานะประชาชนที่จำใจจะต้อง ให้พวกมันเป็นตัวเลือกเนี่ย เราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีไหนแล้วครับที่นักการเมืองชนะเพราะประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ ไม่มีท่านผู้ชมเพราะนี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข